ครับสวัสดีครับชาวเน็ตครับวันนี้มีคนจะมาตัด รู้สึกว่าจะมาใกล้ๆกับบ้านดงใหญ่มาจากตำบลกระเบื้องใหญ่นั่นแหละเนาะครับเนาะ นี่แหละกันหน้าตาแบบนี้เลยครับเขาจะตัดทรงกิ้งก่าทะเลทรายเนาะ เอาทรงกิ้งก่าทะเลทราย จับเบาๆงั้นแหละตัดเดี๋ยวจะทำให้ดู กิ้งก่าทะเลทรายเนี่ยมันจะเป็นอย่างนี้นะครับดู ขากิ้งก่าทะเลทรายเนี่ยมันจะเป็นอย่างนี้ ปึ๊บ นี่ขามัน เขาเรียกขากิ้งก่าทะเลทรายนะครับนะ ปึ๊บ ดูให้ดีนะครับ กิ้งก่าทะเลทราย ทีนี้เรามาดูท้องของกิ้งก่าทะเลทรายนะครับปึ๊บ นี่ขามัน นี่ครับ กิ้งก่าทะเลทรายทรงนี้ ชื่อทรงกิ้งก่าทะเลทราย อันนี้คือเท้ามันเท้าหลัง อันนี้คือเล็บมัน อันนี้ดูหางมันนะครับหางกิ้งก่าทะเลทรายปึ๊บ ปึ๊บเนี่ย หางมัน อันนี้ขาหน้ามันขาหลังมันปึ๊บ อันนี้หางมันปึ๊บ หางกิ้งก่าทะเลทรายปึ๊บ มันเกาะติดกับหัว ดูนะครับ อันนี้ตีนมันตีนหลังมัน ทรงกิ้งก่าทะเลทรายนี่ขาหลังมัน มันจะปลายไปข้างหน้าอย่างนี้แหละครับ อันนี้ตีนมันปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บนี่ ตีนกิ้งก่าทะเลทรายปึ๊บ ปึ๊บนี่ มันเกาะอยู่กับหัวมันนี่นี่คือขามันนะครับ ขากิ้งก่าทะเลทราย ปึ๊บ ปึ๊บ หัวเข่ามัน ปึ๊บ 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 นี่ครับกิ้งก่าทะเลทรายมันร้อนมากมัน ก็เดินไปบนทะเลทรายมันก็ยกขามันไว้นี่หางมัน ดูนะครับ อันนี้เท้าหลังเท้าหลังมัน ให้มันได้เหมาะสมกันเพราะมันก้าวขา ปึ๊บนี่ นี่ เรามาดูฝั่งนี้นะครับ ดูกิ้งก่าทะเลทรายอันนี้มันเป็นข้างหลังมันนะครับ ทีนี้เรามาดูขาหน้ามันนะครับ ขาหน้ากิ้งก่าทะเลทรายเดี๋ยวดูหัวดูหางมันก่อนก้มลงนิดนึง ปึ๊บ ปึ๊บ ขาหลังขาหน้า นี่ ขาหน้ามันหัวมัน หัวกิ้งก่าทะเลทราย มันจะมาข้างหน้าแบบนี้ อันนี้ขาหลังมันขาหน้ามัน
กิ้งก่าเลย
ครับกิ้งก่าทะเลทรายครับ อันนี้ขาหน้ามันก็จะมาอย่างนี้ นี่ตีน เล็บของกิ้งก่าทะเลทราย ให้ดูฝั่งโน้นนะครับดูตรงนั้นแหละดูตรงนั้นแหละครับ นี่ครับดู กิ้งก่าทะเล ตรงนี้ ขามันปึ๊บ อันนี้หัวมัน นี่หัวกิ้งก่าทะเลทรายนะครับ ปึ๊บ ปึ๊บ นี่ ขาหลังมันขาหน้ามัน ปึ๊บนี่เท้าหลังมันเท้าหน้ามัน ปึ๊บ ปึ๊บมันกระโดดเกาะหัวคนนี้แหละครับเขามาจากซาอุดิอาระเบียนั่นแหละครับมาคนนี้มาไกลอยู่ เพราะว่าเขาต้องการตัดทรงแบบนี้ เอาไปให้ชาวซาอุดิอาระเบียเขาได้ดู ช่างอ้อนก็คิดขึ้นมาโดยอัตโนมัติ ดูนะครับทรงกิ้งก่าทะเลทราย ปึ๊บกิ้งก่าตัวนี้มันเป็นสัตว์แปลกประหลาดซึ่งเราก็ไม่เคยเห็นหรอก มนุษย์ดาวอังคารก็เห็นอยู่แต่ว่ามันเป็นเห็นแต่แมงสาบเนาะ นี่หัวมันหัวกิ้งก่าทะเลทรายนะครับ มันชอบเกาะอยู่กับหัวแบบนี้แหละครับ ปึ๊บนี่ ปึ๊บโอ้โหคือจังเนาะ นี่ ครับนี่ตัวมันจะเป็นอย่างนี้กิ้งก่าทะเลทรายมันก็หากินแมงกินตั๊กแตนกินอะไรของมันไป แต่ว่าแมงทะเลทรายมันก็หากินยากนอกจากจะขึ้นอูฐไปนะถึงจะเห็นเนาะ ใช่ไหม ครับผมให้ดูชัดๆเลยนะครับ ครับอย่าให้เกิน10 นาทีนะครับเอาดูให้ดูรอบเลย กิ้งก่าทะเลทรายซึ่งเป็นสัตว์แปลกประหลาดไม่เหมือนสัตว์ในประเทศไทยหรอกเนาะ <laughs> มันไม่เหมือนสัตว์ในประเทศไทยแต่คนนี้เขาไปเห็นมาเขาก็มาขอตัดมันจะมีขนด้วยอย่างนี้แหละครับแผงขนมันจะขึ้นอย่างนี้แหละครับ ถ้าเป็นตัวอายุน้อยมันก็จะขนน้อยไปตามธรรมชาติมันนะเนาะ ครับเสร็จแล้วครับนี่ดูให้ดีเลยนะครับกิ้งก่าทะเลทรายดูด้านหลังนะครับ มันกระโดดเกาะหัวมา ปุ๊บ มันก็มาติดอยู่ ครับเอาให้ดูให้รอบเลยนะครับเนี่ย ครับนี่คือครับกิ้งก่าทะเลทรายครับเสร็จแล้วครับขอบคุณครับสวัสดีครับครับนี่ตัวมันจะเป็นอย่างนี้กิ้งก่าทะเลทรายมันก็หากินแมงกินตั๊กแตนกินอะไรของมันไป แต่ว่าแมงทะเลทรายมันก็หากินยากนอกจากจะขึ้นอูฐไปนะถึงจะเห็นเนาะ ใช่ไหม ครับผมให้ดูชัดๆเลยนะครับ ครับอย่าให้เกิน10 นาทีนะครับเอาดูให้ดูรอบเลย กิ้งก่าทะเลทรายซึ่งเป็นสัตว์แปลกประหลาดไม่เหมือนสัตว์ในประเทศไทยหรอกเนาะ <laughs> มันไม่เหมือนสัตว์ในประเทศไทยแต่คนนี้เขาไปเห็นมาเขาก็มาขอตัดมันจะมีขนด้วยอย่างนี้แหละครับแผงขนมันจะขึ้นอย่างนี้แหละครับ ถ้าเป็นตัวอายุน้อยมันก็จะขนน้อยไปตามธรรมชาติมันนะเนาะ ครับเสร็จแล้วครับนี่ดูให้ดีเลยนะครับกิ้งก่าทะเลทรายดูด้านหลังนะครับ มันกระโดดเกาะหัวมา ปุ๊บ มันก็มาติดอยู่ ครับเอาให้ดูให้รอบเลยนะครับเนี่ย ครับนี่คือครับกิ้งก่าทะเลทรายครับเสร็จแล้วครับขอบคุณครับสวัสดีครับ